ตั้งแต่สถานการณ์หลังโควิดเป็นต้นมานะคะ จากที่คนไทยอ่ะเน้นการซื้อประกันชีวิตเพื่อการลงทุน วันนี้ปัจจุบันนี้คนไทยเริ่มตระหนักถึงความคุ้มครองที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น และเริ่มมองหาความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กรุ่นใหม่นะคะ เด็ก Gen Y เทรนด์ที่จะมาพลิกโฉมธุรกิจประกันชีวิตหลักๆเลยนะคะ ที่เห็นแล้วก็ชัดมากคือเรื่องของ Health and Wellness คนเริ่มหันมาสนใจการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมากขึ้น ลูกค้าทุกวันนี้ไม่ต้องการความคุ้มครองการเจ็บป่วยอย่างเดียว แต่เขาอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ดูแลเขาทางการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน แล้วทำให้เขาเข้าใจว่าการซื้อประกันสุขภาพเขาจะได้ประโยชน์อย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่เข้าโรงพยาบาลจ่ายเบี้ยแล้วก็เคลม ตัว Be Healthy เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ประกันที่เน้นการรักษาพยาบาล แต่เราเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ผ่านความร่วมมือกับโรงพยาบาลเครือข่ายที่เราทำงานด้วยนะคะ ก็มีคุณหมอ มีพยาบาล หรือว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและเป็นการลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคของลูกค้าเอง แล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของการเคลม อาชีพประกันชีวิตไม่ใช่ง่าย ยากมากเลยในการขายประกันชีวิตทำให้คนเห็นความสำคัญกับชีวิตมากกว่าเห็นความสำคัญของรถยนต์ หรือว่าทรัพย์สินน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนั้นเราก็เลยต้องการที่จะสร้างตัวแทนแห่งอนาคตที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ขายประกัน แต่อยากให้ตัวแทนของเราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกค้า และสร้างความมั่งคั่งและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับลูกค้าอย่างยั่งยืน อุตสาหกรรมประกันชีวิตตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจนะคะ ตั้งแต่สถานการณ์หลังโควิดเป็นต้นมานะคะ จากที่คนไทยอ่ะเน้นการซื้อประกันชีวิตเพื่อการลงทุน กลุ่มที่เป็นสะสมทรัพย์ แล้วก็การออมระยะสั้น และเน้นไปลดหย่อนภาษี วันนี้ปัจจุบันนี้สถานการณ์นั้นเปลี่ยนไปละ คนไทยเริ่มตระหนักถึงความคุ้มครองที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น และเริ่มมองหาความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพอย่างเป็นระบบ เป็นแรงผลักจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คนไทยประสบปัญหาเรื่องของการติดเชื้อโควิดอย่างอย่างรุนแรงในช่วงที่ผ่านมา แรงผลักนี้ทำให้คนไทยเริ่มเห็นความสำคัญของการประกันชีวิตและการประกันสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กรุ่นใหม่นะคะ เด็ก Gen Y ที่กำลังเริ่มให้ความสำคัญกับการดูแลชีวิต แล้วก็คุ้มครองชีวิตของตัวเองมากกว่าพึ่ง พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อประกันให้ ธุรกิจประกันชีวิตก็จึงจำเป็นที่ต้องปรับตัวเพื่อเข้าหาเด็กกลุ่มนี้ให้เขาเข้าใจ แล้วก็รู้ว่าจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรทั้งด้านการคุ้มครองชีวิต และการประกันสุขภาพด้วยตัวของเขาเอง เทรนด์ที่จะมาพลิกโฉมธุรกิจประกันชีวิตที่เห็นหลักๆเลยนะคะ ที่เห็นแล้วก็ชัดมาก คือเรื่องของ Health and Wellness นะคะ คนเริ่มหันมาสนใจการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมากขึ้น ลูกค้าทุกวันนี้ไม่ต้องการความคุ้มครองการเจ็บป่วยอย่างเดียว แต่เขาอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ดูแลเขาทางการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน แล้วทำให้เขาเข้าใจว่าการซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์อย่างไร ไม่ใช่เพียงแค่เข้าโรงพยาบาลจ่ายเบี้ยแล้วก็เคลม เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจะเป็นเทรนด์ที่สำคัญมาก ที่เราต้องให้ความสำคัญ แล้วก็เป็น magnet ที่จะดึงลูกค้ามาหาเรา เทรนด์ที่สองนะคะ เป็นเรื่องของ Digital Transformation เพื่อตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ที่กำลังมุ่งไปสู่โลกดิจิทัล แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนมือถือนะคะ ที่ SE Life อาคเนย์ประกันชีวิตของเราก็ปรับเปลี่ยนทั้งกระบวนการการทำงานผลิตภัณฑ์ และการบริการเพื่อเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นผ่านมือถือนะคะ เรามีการนำระบบการขายผ่านออนไลน์ที่เรียกว่า D-Life นะคะ ซึ่งตัวแทนของเราสามารถใช้แพลตฟอร์มนี้ในการออกใบเสนอราคา แล้วก็สามารถที่จะส่งแอปพลิเคชันหรือส่งกรมธรรม์ที่ลูกค้าเลือกแล้วเนี่ยมาที่บริษัทและสามารถที่จะอนุมัติได้ผ่านออนไลน์ เทรนด์ที่สามนะคะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่า เรามักจะได้ยินคำว่า customer experience หรือ customer engagement ตรงนี้สำคัญมาก ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตของเราอะค่ะ ที่เดินเดินผ่านในแต่ละสถานการณ์ของชีวิต มันมีความเสี่ยง และมันมีความต้องการเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอ คือกลัวจน ความกลัวในเรื่องของความเจ็บป่วย ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ความกลัวในเรื่องของวัยชรา ที่เราจะไม่มีเงินใช้หลังจากเราหยุดทำงานหรือในช่วงของวัยเกษียณ ความกลัวต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาของของชีวิตของพวกเรา ธุรกิจประกันชีวิตหรือบริษัทประกันชีวิตต้องรู้และต้องเข้าใจ ถึงจะสามารถเข้าไปทำ Event Trigger Base ให้กับลูกค้าได้รับความคุ้มครองในช่วงเวลานั้นๆ ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงสำหรับ Be Healthy นะคะ จริงๆเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลนี้ ตัว Be Healthy เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่ประกันที่เน้นการรักษาพยาบาล แต่เราเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม Be Healthy เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรารวมความคุ้มครองทางการแพทย์ ผสมผสานกับสิทธิประโยชน์ด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคและการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน การฉีดวัคซีน การดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง ผ่านการความร่วมมือกับโรงพยาบาลเครือข่าย อีกจุดเด่นที่สำคัญก็คือ Be Healthy เนี่ยทำมาเพื่อให้ลูกค้าทุกคนสามารถเข้าถึงประกันสุขภาพได้ด้วยเบี้ยขั้นต่ำนะคะวันละ เก้า บาท และมีความคุ้มครองสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เมื่อก่อนทุกคนคิดว่าประกันสุขภาพเป็นของแพงเข้าถึงยาก แต่ Be Healthy ของเราราคาเข้าถึงได้ทุกๆ segment เลยค่ะ ตัว SE Life Crown เนี่ยจริงๆเป็นโครงการที่ที่พี่ฝนคิดมันขึ้นมาจากความใกล้ชิดแล้วก็ได้ยินได้ฟัง pain point ของตัวแทนมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีทำให้เข้าใจแล้วก็เห็นใจ ใช้คำว่าเห็นใจพวกเขามากยิ่งขึ้น เราเลยทำโครงสร้าง SE Life Crown ขึ้นมา เพราะอยากที่จะยกย่องความมุ่งมั่น ความพยายาม และความเป็นเลิศในในการทำงานในอาชีพนี้ อาชีพประกันชีวิตไม่ใช่ง่าย ยากมากเลยในการขายประกันชีวิตทำให้คนเห็นความสำคัญกับชีวิตมากกว่าเห็นความสำคัญของรถยนต์ หรือว่าทรัพย์สินน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายนั้นถ้าเขาอะตั้งใจขนาดนี้ มีความมุ่งมั่นขนาดนี้ แล้วทำธุรกิจที่ช่วยสังคมช่วยคนขนาดนี้เราควรยกย่องส่งเสริมการทำงานของเขา และทำให้เขาสามารถมีรายได้ที่ยั่งยืน อยู่ได้อย่างมั่นคงในในอาชีพเนี้ยตัว SE Life Crown เนี่ยก็เลยส่งเสริมให้คนที่มีการทำงานที่ต่อเนื่อง และมีผลงานที่ดีเลิศเป็นยอดของผลงาน อย่างน้อยขั้นต่ำเราจะจ่ายเงินสมทบเป็นเงินเดือนให้อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตัวแทนก็สามารถในในปีแรกตัวแทนสามารถมีรายได้ เพื่อช่วยดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ ให้เขาสามารถประกอบอาชีพได้อย่างเป็นอิสระ ในขณะเดียวกันในระหว่างทางตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี เราก็มีโบนัสก้อนโตให้ ถ้าเขาสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ครบ สาม ปีเราเพิ่มโบนัสให้อีก สาม ล้านบาท จากความมุ่งมั่นความพยายามและทำงานอย่างต่อเนื่องไม่หลุดออกจากโครงสร้าง ตัวแทน SE Life Crown ของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมากถึง สี่ เท่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของตัวแทนปกติ ในวันแรกที่เข้ามาร่วมงานกับไทยกรุ๊ปนะคะ ได้รับโจทย์จากเจ้านายทั้งสองท่านเลยว่าอยากให้ตัวแทนของเราเป็นตัวแทนแห่งอนาคต ที่มีความดีแล้วส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าและคนไทยได้อย่างแท้จริงนั้นเราก็เลยต้องการที่จะสร้างตัวแทนแห่งอนาคตที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ขายประกัน แต่อยากให้ตัวแทนของเราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกค้า และสร้างความมั่งคั่งและความเป็นอยู่ที่ดีให้กับลูกค้าอย่างยั่งยืน วันนี้เราไม่ได้สอนให้ตัวแทนเพียงแค่เข้าใจแค่ Product แต่สอนให้ตัวแทนเข้าใจลูกค้าด้วย เข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร และความต้องการเนี้ยของลูกค้ามันแมทช์กับ Product ตัวไหน วันนี้เราหวังให้ตัวแทนนะคะ ไม่ได้หวังเพียงแค่คอมมิชชั่น แต่หวังที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือหวังให้ลูกค้าของเขา คนรอบตัวเขาที่เขารัก คนในสังคมที่เขาอยู่อาศัยและทำงานมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี ที่ SE Life ของเรานะคะ เราต้องการเป็นบ้านของตัวแทนมืออาชีพ ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และอยากที่จะเติบโตอย่างยั่งยืน และมีคุณค่ากับสังคมอย่างแท้จริงนะคะ นั่นคือเป้าหมายอันสูงสุดของเราที่อยากจะสร้างตัวแทนสำหรับ SE Life อาคเนย์ประกันชีวิตค่ะ